ครับนี่บรรยากาศครับของแชมป์ครับสยามรุ่งเรืองครับ อันดับ2ก็เป็นไทยฟุตครับ อันดับ3ก็คือทีมขั้วแม่มดครับ
เอาขอเชิญแชมป์ชูถ้วยเลยนะครับเอาเปิดเพลงหน่อยแล้ว
บรรยากาศ แชมป์ครับ
เอา one two three และรางวัลต่อไปที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ เช็คดูเงินก่อนนะครับ
หมุนรอบๆครับบรรยากาศ
หักหลังจากหักภาษีแล้วเหลืออยู่700,000 กว่านะครับผม
บรรยากาศครับ
ถ้าคุณแซวได้เริ่มต้นลูกบอลสองลูกนะครับเจ้าภาพยังไม่ได้เลยนะ ต่อไปเป็นรางวัลที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับผม
นี่ครับอันดับ3ครับทีมห้อง
รางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวให้พี่ปุ้มประกาศนะครับผม
เอาทีมเขาก็นั่งโจโลเจเลยงสินะ ทีมเขาก็นั่งโจโลเจเลยงสิเนี่ย ต้องยอมรับครับบรรยากาศเขาฉลองแชมป์ครับ ทีมเฮามาอันดับหนึ่งสิครับถูกแซงทางโค้ง เสียดายเสียดาย กองเชียร์ครับกองเชียร์ครับ โอ้ยบางหวาเจใหญ่มากบ่ได้ครับ นี่ครับ กองเชียร์ยอดเยี่ยมครับ กองเชียร์ยอดเยี่ยม กองเชียร์ยอดเยี่ยม
แดดเบิร์ดกับผม แม่บ้านสิงห์ราชานะครับที่ได้รับ รางวัลกองเชียร์เด่นนะครับแต่ก็ขอมอบให้สำหรับนักเตะของทีมบางบานะครับที่น้องคนที่บาดเจ็บนะครับ น้ำใจ นะ ขอมอบต่อนะครับ คนที่น้องที่เขาบาดเจ็บวันนั้นนะครับ ที่เราจะเอาไว้หรอฮะเอาพูดไหมเอาไหม ขอรับมอบหน่อยครับขอรับมอบหน่อยครับสำหรับ นักเตะของทีมบางบานะครับที่บาดเจ็บวันนั้นนะครับ รับมอบนะครับรับมอบนะครับขอให้สำหรับค่ารักษาพยาบาลนะครับที่น้องได้รับบาดเจ็บของทีมครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะครับ ว่าไอ้ซุมแซว มาเอาค่าชุดนักเรียนก่อนชุดนักเรียนเลยค่าชุดนักเรียน แต่ก็ได้นะ
นี่ครับบรรยากาศครับ
กุ้ง
ครับบรรยากาศ ไปเบิ่งบรรยากาศครับ
โอเค
มวนครับ
มาแล้วครับมาแล้วซุมแซวมารับรางวัลชุดนักเรียนนะครับกองเชียร์ ชมเชยรางวัลชมเชย ต่อไปขอเชิญน้องบางบาครับผมกองเชียร์บางบา
ครับ
มารับค่าชุดสีเขียวหน่อยครับ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนะครับเด้อนี่แหละครับบรรยากาศฟุตบอลไทยในเกาหลีครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านเกาหลีชาแนลไทยให้เบิ้งครับ จบรายการเรียบร้อยครับเหลือรายการต่อไปครับจะมีให้มาให้เบิ้งอีกครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ
ต่อไปขอเชิญ บ้าน